เล่าเรื่องหลวงพ่อ EP 19 เรื่อง กรรมที่ทำให้ไม่มีลูก ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ก็มาปรารภกันถึงเรื่องกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้คนไม่มีลูก เพราะว่ามีคนหลายคนที่ท่านบอกว่าแต่งงานมาตั้ง 20 ปีบ้าง 10 ปีเศษบ้าง หาลูกไม่ได้ แล้วก็มีส่วนมากมาขอร้องขอให้มีลูก อาตมาก็จนใจเพราะว่าท่านขอผิดที่ เพราะการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆ อาตมาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูก ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เขามีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูก เลยไม่สามารถจะให้ใครได้ ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวัง หรือถ้าท่านที่ไม่มีลูกมาขอ จะมาขอให้มีลูกก็โปรดทราบว่าอาตมาเป็นคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ เลยไม่รู้ว่าลูกเขาทำกันอย่างไร เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมาร เนื้อความมีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ใน เพสกลาวัน คือชื่อเพราะ เพสกลาเขา แปลว่าอย่างไรก็ไม่ทราบแต่วันเขาแปลว่าป่า ทรงปรารภโพธิราชกุมารเป็นเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ตรัสเรื่องนี้ เรื่องนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณรโปรดทราบไว้ด้วยว่า โพธิราชกุมารนี่เป็นคนใจร้ายมาแต่ชาติก่อน และนิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาในชาตินี้ เรื่องเป็นอย่างนั้นท่านโพธิราชกุมารเมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ ก็หวังจะสร้างปราสาทอยู่เอง ให้มันสวยสดงดงามตามความพอใจ จึงได้หาช่างมาออกแบบปราสาท เมื่อเป็นที่ชอบใจแล้ว ก็ไปหาช่างมาทำการก่อสร้าง ช่างคนนี้สร้างเก่งมาก เมื่อสร้างแล้วก็ดูว่า ปราสาทจะลอยอยู่บนอากาศไม่ติดพื้นดินเห็นเป็นมหัศจรรย์ ท่านโพธิราชกุมารก็มีความรู้สึกอยากจะทราบว่า ถ้าปราสาทหลังนี้เป็นหลังเดียวในโลก จะเป็นของอัศจรรย์มากก็ไม่แน่ใจว่านายช่างคนนี้จะสร้างปราสาทแบบนี้มากี่หลังแล้ว ดังนั้นจึงไปเรียกนายช่างมาแล้วก็ถามว่า ช่าง ปราสาทประเภทนี้เธอทำมากี่หลังแล้ว หรือว่าเธอทำหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอ นายช่างก็บอกว่าปราสาทประเภทที่ทำให้เห็นว่าลอยในอากาศเพิ่งทำหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิต ท่านโพธิราชกุมารก็ชมเป็นการให้กำลังใจแล้วก็ให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็บอกว่าถ้าปราสาทหลังนี้เสร็จเมื่อไหร่ก็บอกด้วยนะ ความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็ว แต่อยากจะฆ่านายช่างด้วยมีความรู้สึกว่า ถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลัง บ้านของเราก็มีความไม่อัศจรรย์ ถ้าบังเอิญมีบ้านเราหลังเดียว ชาวโลกจะเห็นว่าปราสาทหรือบ้านของเราเป็นสิ่งอัศจรรย์มาก แค่จะเอาดีเอาเด่นของตัวก็คิดจะฆ่าเขา จึงมาคิดในใจว่า เราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดี หรือว่าตัดมือตัดเท้าของเธอเสียก็ดี เธอทำไม่ได้ หรือจะควักลูกตาเสียได้ก็ยังดี ถ้าควักลูกตาแล้ว ตามองไม่เห็นช่างก็ทำงานไม่ได้ แต่ว่าความลับไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านโพธิราชกุมารนี้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เป็นลูกเจ้าเหมือนกัน รักใคร่ชอบพอกันมาก เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกัน จึงปรารภเรื่องนี้กับราชกุมารองค์นั้น ราชกุมารองค์นั้นฟังแล้วก็ตกใจ คิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวทรามขนาดนี้ ของดีมันไม่มีที่สุดในโลก โลกนี้หาที่สุดไม่ได้ ช่างคนนี้ว่าดี อาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้อีกก็ได้ วันหนึ่งเห็นปลอดคนจึงเรียกช่างมากระซิบถามว่าเวลานี้เธอทำปราสาทหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง ช่างก็กราบทูลให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าข้า ท่านราชกุมารองค์นั้นก็บอกว่าทีหลังจำไว้นะ ถ้าโพธิราชกุมารมาถามว่าปราสาทหลังนี้เสร็จแล้วหรือยังเธอบอกว่ายังไม่เสร็จนะ เพราะว่าถ้าบอกว่าเสร็จเมื่อไหร่แล้วเธอจะตาย แล้วจึงบอกความเป็นมาที่โพธิราชกุมารปรารภกับพระองค์ให้ทราบ นายช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับ หลังจากนั้นมาเมื่อโพธิราชกุมารมาถาม ช่างก็กราบเรียนให้ทราบว่ายังไม่เสร็จพระเจ้าข้า ส่วนใหญ่เสร็จแล้ว แต่ส่วนที่มีความสำคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จ ถ้าส่วนนี้เสร็จปราสาทนี้จะเห็นเป็นอัศจรรย์มาก เรื่องเห็นลอยเด่นในอากาศนี่เป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งมหัศจรรย์เป็นนิมิตอัศจรรย์จะมียิ่งไปกว่านั้น แต่สิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรข้าพระพุทธเจ้าจะยังไม่กราบทูลก่อน ในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะทราบเองว่าเป็นของมหัศจรรย์ที่สุด แต่ว่าสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ ต้องใช้ไม้ที่มีความเบามาก และก็ไม่มีแก่น เป็นไม้ที่แห้งสนิท ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามาให้ด้วยพระเจ้าข้า เป็นอันว่าท่านโพธิราชกุมารก็หลงกลสั่งให้คนหาไม้ที่แห้งสนิทมา แล้วก็เป็นไม้ที่ไม่มีแก่นมีความเบาสูง เอามามอบให้แก่นายช่าง นายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพระพุทธเจ้าจะกราบทูลให้ทราบว่าปราสาทหลังนี้เสร็จ ขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ แม้แต่พระองค์เองก็เช่นเดียวกัน จงอย่ามาในที่นี้ เพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าจะต้องทำในห้องเงียบๆ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ละเอียดลออมาก ถ้ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาปราสาทจะไหวตัวความคิดจะรางเลือน ผลจะไม่เป็นไปตามนั้น เพราะปราสาทหลังนี้ ตั้งใจจะสร้างเป็นของมหัศจรรย์จริงๆ ส่วนคนที่จะเข้าออกได้ก็ขอเป็นภรรยาข้าพเจ้าคนเดียว เป็นคนส่งอาหาร ท่านโพธิราชกุมารหลงกลก็ปฏิบัติตามนั้น นายช่างก็เข้าไปทำในห้องห้องหนึ่งเป็นห้องลับ ทำนกพยนต์หมายความว่าทำเป็นรูปนกขึ้นมา บรรจุคนนั่งได้ประมาณสัก10 คนพร้อมทั้งทับสัมภาระพอสมควร เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งภรรยาว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมด นำเงินติดตัวไว้แล้วในวันพรุ่งนี้นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไปได้ที่มีอยู่มาด้วย เอาลูกของเรามาด้วยและมาเงียบๆไม่ต้องบอกใคร และการขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไรเมื่อนางทำแบบนั้นแล้ว ในตอนเช้ากินข้าวเสร็จนายช่างก็เอาลูกกับภรรยาเข้าไปนั่งในท้องนกนกพยนต์ และทรัพย์สมบัติพอสมควรใส่ในนั้นพอไปได้แล้วก็ขึ้นขี่นกพยนต์ขับออกทางหน้าต่างบินไปป่าหิมพานต์ ในที่สุดนายช่างคนนั้นก็ไปเป็นพระราชาในเมืองนั้น เวลานั้นคนน้อย คนที่มีปัญญามากมักจะได้เป็นผู้ปกครองประเทศ ประเทศเล็กๆ เป็นอันว่าเจ้าหน้าที่เห็นนายช่างหนีไป เรื่องนี้ก็จบกันไป โพธิราชกุมารก็ฆ่าเขาไม่ได้ หลังจากนั้นมาท่านโพธิราชกุมารดำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปีกับภรรยาคนนี้ อาจจะมีภรรยาหลายคนก็ได้ แต่ไม่เคยมีลูกกับเขา ต้องการจะหาลูกสืบตระกูลจึงให้คนไปอาราธนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากป่าเภสัชกลาวันนั้น แล้วก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวังที่ประทับมาถึงประตูกำแพงวัง เวลาที่ใช้ให้คนปูผ้าขาวก็นึกในใจว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชายขอให้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาพร้อมไปด้วยพระสงฆ์เดินบนผ้าขาว ถ้าเราจะไม่มีลูกขอให้พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนผ้าขาว เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวังก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ท่านโพธิราชกุมารก็อาราธนาองค์สมเด็จพระจอมไตรขอให้เดินบนผ้าขาว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่เดิน มองดูพระอานนท์ พระอานนท์เป็นพระที่ฉลาดมาก แค่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามองหน้าก็เข้าใจ จึงได้ตรัสกับโพธิราชกุมารว่า ขอให้รื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาว ท่านโพธิราชกุมารก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออก แล้วก็อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปสู่พระราชฐาน เมื่อไปถึงถวายนมัสการแล้ว อังคาสอาหารแด่องค์สมเด็จพระประทีปแก้วแล้ว และบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จในเวลาที่พระพุทธเจ้าจะโมทนา ท่านโพธิราชกุมารได้เข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้คารวะพระองค์สามวาระ วาระแรกขณะที่อยู่ในครรภ์มารดา ก็ถวายบังคมไหว้พระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งก็สงสัยเหมือนกัน เวลาที่ท่านไหว้พระพุทธเจ้าในท้องใครจะมองเห็น แต่ว่าเข้าใจว่าโพธิราชกุมารอาจระลึกชาติได้สักหนึ่งชาติ จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถว่า ครั้งที่หนึ่งไหว้พระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้อง วาระที่สองเมื่อคราวเป็นรุ่นหนุ่มก็ถวายนมัสการอีกครั้งหนึ่ง และก็ถวายนมัสการเวลานี้อีกครั้งหนึ่ง อยากจะทราบว่าเพราะเหตุใดองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงไม่เสด็จพระพุทธดำเนินบนผ้าขาวที่ข้าพระพุทธเจ้าปูรับ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่า โพธิราชกุมาร ตถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์จะปูผ้าขาวให้ตถาคตเดิน ขณะที่สั่งให้คนปูนั้นคิดอะไร ท่านโพธิราชกุมารก็ตรัสตามความเป็นจริงว่า ข้าพระพุทธเจ้าคิดอย่างนี้ ว่าด้วยข้าพระพุทธเจ้าไม่มีบุตรแต่งงานมาหลายปีแล้ว หาลูกกับเขาไม่ได้เกรงว่าจะไม่มีลูกสืบตระกูล จึงตัดสินใจอธิษฐานว่า ถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดี จะได้ลูกชายก็ดี ขอให้องค์สมเด็จพระชินสีห์เสด็จพระพุทธดำเนินบนผ้าขาว ถ้าหากว่าจะไม่มีลูกขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงไม่เดินบนผ้าขาว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าราชกุมาร การที่พระองค์จักไม่มีลูกคราวนี้ เพราะว่าพระองค์เป็นคนใจร้าย ทำลายความดีของสัตว์ในสมัยก่อน ท่านโพธิราชกุมารจึงได้กราบทูลขอให้องค์สมเด็จพระชินวรตรัส องค์สมเด็จ พระทรงสวัสดิ์จึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ในสมัยก่อนจากชาตินี้ ไม่ได้บอกว่าชาติไหน มีคณะบุคคลคณะหนึ่ง ไปค้าสำเภาหรือลงสำเภาไปในมหาสมุทร ท่านบอกว่าค้า แต่คนนับร้อยคงไม่ใช่ค้า อาจจะไปเที่ยวสำเภากัน เวลานั้นปรากฏว่ามีลมหัวด้วน ลมหัวด้วนเป็นลมที่มีความแรงมากเกิดขึ้นในมหาสมุทร เรือต้านกำลังลมไม่ไหว คลื่นแรงจัด เรือก็ล่ม สำเภาก็แตก คนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตาย แต่อย่าลืมว่ามหาสมุทรไม่ใช่เล็กๆ หนีไปเท่าไหร่ก็ตายหมด ถ้าไม่พบเกาะแก่งเป็นที่อาศัย มีสามีภรรยาสองคนที่ไปในเรือนั้นได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือแผ่นหนึ่ง ต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสคลื่นไป ในที่สุดคลื่นก็ซัดคนทั้งสองเข้าไปใกล้เกาะแห่งหนึ่ง คนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยู่บนเกาะบรรดาท่านพุทธบริษัทตามธรรมดาคนก็ดีสัตว์ก็ดีจะมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะอาหาร ดังนั้นเมื่อคนทั้งสองนั้นมีความหิวเกิดขึ้น หม้อไหก็ไม่มี ไม้ขีดก็ไม่มี ไม่รู้จะกินอะไรดี มองไปมองมาเห็นนก มีมากบนเกาะนั้น เพราะว่าไม่ค่อยมีคนไปถึงนกก็เลยไม่ค่อยจะกลัวคน เมื่อคนเดินเข้าไปใกล้นกก็ทำเฉยๆ เพราะไม่เคยมีอันตรายจากคน เลยไม่รู้จักพญามัจจุราช คนทั้งสองก็เอาไข่นกมากินก่อน เพื่อเป็นการประทังความหิว กินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมด เมื่อไข่นกหมด ความหิวมันยังไม่หมด วันต่อมาหิวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีก เมื่อลูกนกหมดก็ยังไม่หมดความหิว ชีวิตยังมีอยู่ ก็กินพ่อนกแม่นก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า โพธิราชกุมาร เพราะเธอไม่เว้นความชั่วทั้งสามวัย คือ วัยต้น วัยคือไข่ วัยกลางคือลูกนก วัยสุดท้ายคือพ่อนกและแม่นก ฉะนั้นเธอจึงไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดี ในวัยกลางคนก็ดี ในวัยแก่ก็ดี หาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้ เรียกว่าชาตินี้ทั้งชาติไม่มีโอกาสมีลูก ตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลานี้โภชนากรหรืออะไรของเขาไม่ทราบ เรียกว่าพวกที่แนะนำเรื่องการกินแล้วก็แล้วกัน โภชนังแปลว่ากิน เป็นภาษาแขกอาตมาก็ไม่ค่อยอยากใช้เรียนมาเหมือนกัน แต่เราเป็นคนไทยเราใช้ภาษาไทยดีกว่า มักจะแนะนำอาหารอย่างนั้นดี เนื้อสัตว์ประเภทนี้ดี ผักอย่างนั้นดี ไข่ดี ว่ากันจิปาถะ ตอนนี้แนะนำให้กินไข่กันมาก และไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่น ก็เลยสงสัยว่าคนที่กินไข่สมัยนี้เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นหนุ่มเป็นสาวคงไม่มีลูก เพราะโพธิราชกุมารนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเธอเว้นไม่กินไข่เธอก็จะมีลูกเมื่อยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้าว่าเธอกินไข่แต่เธอเว้นไม่กินลูกนก เธอก็จะมีลูกในวัยกลาง แต่ในวัยกลางคน ถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นก เธอก็จะมีลูกเมื่อวัยแก่ แต่ว่าเธอกินทั้งหมดสามวัยเป็นอันว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอหาลูกไม่ได้ ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่หาลูกไม่พบทำอย่างไรอย่างไรก็ควานหาลูกไม่ได้ก็โปรดทราบว่า กรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกัน แต่เวลานี้คนกินไข่กันมาก ต่อไปคนหนุ่มสาวไม่มีลูกสบายมาก ถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคน ไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูก ไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิด ไม่ต้องใช้ถุง ไม่ต้องผูก ไม่มีลูกแน่ พวกที่กินไข่ แต่ถ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูกเป็ด ก็พึงทราบว่า วัยกลางคนไม่มีลูกอีก และถ้าใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่ไก่ เกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกอีกสบายมาก ปุตตังคีเว พระพุทธเจ้าตรัสว่าห่วงลูกผูกคอ ถ้าเราไม่มีลูกเราก็มีความสุข ไม่ต้องหนักใจการมีลูกดีหรือไม่ดีก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรม ถ้าลูกมาจากเทวดาหรือมาจากพรหม และพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นอันว่ามีลูก ถึงแม้จะมีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การศึกษาให้การแนะนำจับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินมากขึ้น แต่ก็มีความสุขดีเพราะลูกดี แต่ทั้งนี้พ่อและแม่ก็ต้องดีด้วย แต่ถ้าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือพรหม แต่ลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติเอาดีไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ เพราะพวกสัตว์นรกเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เขาไม่มีความดีพอที่จะทรงความดีไว้ได้ สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดีสิ่งนั้น พวกนี้จะเห็นว่าไม่ดี และสิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน พวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรม และคนเราจะมีลูกหรือไม่มีลูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลูก และความจริงคนที่เป็นคู่ผัวตัวเมียหรือคนที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิด สมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากเสียอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกให้เกิดขึ้นมาได้ ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูก ก็โปรดทราบตามเรื่องนี้ เอาละ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า คงจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระพุทธศาสนาเวลานี้ร่างกายของพระองค์ก็พัง และพระองค์เองก็ไปพระนิพพาน การไปพระนิพพานไม่ได้เอาร่างกายไปด้วย เอาความดีเกาะอธิสมานกายไป ท่านโพธิราชกุมารก็ดี พระสงฆ์ทั้งหลายเวลานั้นก็ดี เวลานี้ไม่เหลือ และท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านคิดว่าร่างกายของท่านจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยหรือ ถ้าคิดอย่างนั้นก็พลาดท่ามาก จงคิดว่า อย่างไรอย่างไรเราก็ต้องตาย ความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอ ตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิ คือเราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา เพื่อความมั่นคงของความเคารพ และจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับฆราวาสอย่างต่ำก็คือศีลห้า สามเณรศีล10 และพระภิกษุศีล227 และฆราวาสถ้าศีลแปดก็ได้ก็ดี เป็นเรื่องของท่าน แต่ศีลห้าก็พอ และกำลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นเทวดาก็ดี เป็นพรหมก็ดี เป็นแดนเต็มไปด้วยความทุกข์ เราไม่ต้องการทั้งสามแดน จุดที่เราต้องการมีจุดเดียวคือพระนิพพาน ถ้ากำลังใจของทุกท่านทรงได้อย่างนี้ จะตัดบาปอกุศลเก่าๆทั้งหมด จะเหลือแต่บุญกุศลที่นำตนไปสู่สุคติอย่างต่ำสวรรค์ อย่างกลางพรหมโลกจิตสะอาดที่สุดไปพระนิพพานกันแน่ในชาตินี้ เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับเรื่องกรรมที่ทำให้ไม่มีลูกในเรื่องราวของโพธิราชกุมารก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี